โอเค 3 2 1 โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงรายวันกันนะครับสำหรับเหมือนเดิมคนที่เกิดวันจันทร์ 2 3 4 5 โอเค สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นั้น <coughs> อ๋อ ทศกัณฐ์ The Devil ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ช่วงนี้คุณเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ต้องพูดว่างานที่ทำอยู่เนี่ยสิ่งที่ มันก็ไม่ได้เป็นเชิงสายขาวขนาดนั้นเนาะเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย คือต่อให้ไม่อยู่ในสายดำเลยเนี่ยมันก็เป็นแบบ งานในเชิง สายเทาอะเนาะและที่สำคัญก็คือมันมีความเสี่ยงอยู่ในตัวงานด้วย ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าสำหรับคนวันจันทร์เนี่ยแล้วได้ไพ่ The Devil มาเนี่ยก็ต้อง คือมันเป็นไปได้สองทางนั่นก็คือ คนที่ เคยมีหน้าที่การงานดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่า มันส่งผลทำให้ มันเปลี่ยนจากดีกลายเป็นร้าย กลายเป็นร้ายนะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยต้องระวังไว้ด้วยเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เพราะว่า สิ่งที่เคยมีอยู่เนี่ยก็อาจจะสูญเสียไปนะครับ ก็ระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เรียกว่าอยู่ที่ตัวคุณเลยว่าจะตัดสินใจด้านไหน โอเคสำหรับคนวันอังคารต่อเลยละกันนะครับ <coughs> สำหรับคนวันอังคารโอเค ไปนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นางสีดาลุยไฟ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็ต้องพูดว่า ระวังเรื่อง การงานเรื่องสุขภาพบ้างก็ดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็ ทำอะไรก็มีอะไรเป็นเหตุขัดข้องตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยก็ดีและที่สำคัญก็คืออุปสรรคในตอนนี้เนี่ย คุณก็จะต้องผ่านมันไปด้วยความยากลำบากเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่พ้นเคราะห์กรรมตรงส่วนนี้ เพราะฉะนั้น ให้กำลังใจนะครับสู้ๆส่วนวันพุธ คนที่เกิดวันพุธ โอเคสำหรับวันนี้นั้นก็คือ พระสุรสวดีโอเค เนื่องจากว่าได้ไพ่เป็นพระสุรสวดีเนาะสำหรับคนวันพุธเนี่ยก็ต้องพูดว่า โอ้ เป็นไพ่ไปที่ดีเลยทีเดียวเพราะว่าตัวคุณนะในตอนนี้นะ โชคลาภเนี่ยเข้ามาเต็มที่เลยและที่สำคัญก็คือในการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย ช่วงนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็ บอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาแฟนเนาะหรือว่าผู้หญิงที่กำลัง ตามหาเนื้อคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเนี่ย ช่วงนี้สามารถเลือกสรรได้เลยว่า คนนั้นเข้ามาในชีวิตก็ดีคนนี้ก็ดีเงี้ย นะครับถือว่าไพ่นี้ดีมากนะครับ ด้านเงินทองโชคลาภและ วาสนาถือว่าโอเคมากเลย สำหรับวันพฤหัส โอเคครับ1 2วันพฤหัส หนุมานถวายคันศร สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสต้องพูดอย่างนี้ว่า ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงที่ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับจะเตรียมพร้อมเนาะเพื่อให้คุณเดินทางต่อไปในเส้นทางข้างหน้าแต่ที่สำคัญที่สุด อันดับแรกก็คือเหมือนกับลึกๆแล้วคุณก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่า เส้นทางที่จะไปต่อจะเป็นยังไงต่อเพราะว่ามันมีความสับสนในตัวเองอยู่นะครับ และที่สำคัญก็คือ คำว่าหนุมานถวายคันศรมันก็คือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่คุณนะกำลังรอคอยหรือว่า รอบางสิ่งบางอย่างที่ จะชี้นำแนวทางให้คุณได้เพราะว่าช่วงเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเหลืออย่างเดียวคืออุปกรณ์เหลืออย่างเดียวคือคนที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะในอดีตที่ผ่านมาคุณจะมีอารมณ์แบบ ชอบทำงานเป็นโซโล่ทำงานคนเดียวอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าคุณอยากจะไปไกลมากกว่านี้การทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเค สำหรับ วันศุกร์ สำหรับคนวันศุกร์ โอเคครับ คนวันศุกร์เนี่ยต้องพูดอย่างนี้เลยครับว่าได้ไพ่ใบนี้มาเนี่ย นางสีดาสิ้นชีพ เป็นใบที่ไม่ค่อยดีอย่างแรง สิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนวันศุกร์เลยเนี่ยก็คือ เรื่องการสูญเสียเนาะ ด้านการพักภาคด้านการจากลาอย่างเงี้ยต้องระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมาก และที่สำคัญเนี่ยก็ ถ้าเผื่อว่าคุณมีคนที่รักอยู่เนี่ยก็แนะนำว่า ให้พูดความในใจอะไรพวกนี้ให้ เสร็จสรรพกันนะครับเพราะว่า ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันก็สั้นเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นคำเตือนก็ ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วย โอเคครับ สำหรับ วันถัดมา วันเสาร์ 3 4 5 โอเค วิเพก สำหรับคนวันเสาร์เนี่ย ก็มีคำเตือนมาเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นด้านทนายหรือว่า ด้าน การพิพากษาเนี่ย ต่อให้คุณจะมีไพ่ไม้ตายอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในโรงอยู่ในศาลเนี่ยแล้วเหนือกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้อย่างหนึ่งว่า ในระบบ ด้านหลังเนี่ย มันอาจจะมีการพลิกล็อกอะไรเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเตรียมการส่วนนี้ไว้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับ คนที่ เป็นคนวันเสาร์แล้วหยิบไพ่ใบนี้ได้นั่นก็หมายความว่า อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจครับในการเลือกข้างใดข้างหนึ่งหรือว่างานอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่าในช่วงชีวิตเนี่ย ไม่รู้นะว่าคนวันเสาร์เนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคือจะมีงานอยู่2งานมีอยู่2ประเภท งานอย่างแรกเป็นคนที่เรารู้จักแล้วเขาแนะนำมา อีกด้านหนึ่งก็เป็นงานที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นครอบครัว นะครับ บอกว่าตรงนี้ดีตรงนั้นดีแต่ว่าฉันก็อยากทำในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดการตัดสินใจนะครับแล้วสำหรับคนที่อยากจะศึกษาต่อ ก็แนะนำว่า ทางด้านทนายความทางด้านการประชาสัมพันธ์ด้านการพูดคุยตรงนี้ ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นไพ่ที่ดี ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและวันสุดท้าย โอเค สำหรับวันสุดท้าย นางสีดา Nine of Coin โอเค ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ต้องเรียกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วกัน เงินทองจะมาไม่ขาดสายนะ แต่เป็นคนที่เรียกว่าคิดเรื่องการเงินเยอะมาก มันมีอยู่แค่2อย่างครับ คือ คุณเป็นหนี้คนอื่น นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นเจ้าหนี้ <laughs> สำหรับคนที่ได้ไปเนี้ย Nine of Coin ต้องพูดอย่างนี้ว่า ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่เรียกว่ามี เงินนะ ถือว่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอ๋อโอเคเลยแหละในชีวิต นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มั่งมี ระดับมหาเศรษฐีร่ำรวยมากขนาดนั้นนะ เพราะว่าลึกๆแล้วอ่ะในใจเราเนี่ย เป็นคนที่แบบเรามีไอดอลมีคนที่เรามองเห็นอยู่แล้วอ่ะนะครับ ซึ่งเขามีเยอะกว่าเรานะครับ โอเค ส่วนคำเตือนก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคนวันอาทิตย์ โอเค โชคดีครับทุกคน